พอเวลาไปเห็นทรัพย์สมบัติชาวบ้านเขาอยากได้ของเขาจังเลยไหนใครยังมีความโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ชาวบ้านอยู่บ้างยกมือขึ้น โอ้ยังมีอยู่เหรออ่ะยังมีอยู่หนึ่งคนเดียวเลยอ่ะอยากได้เลยนะ อยากได้แต่ไม่ได้คิดไปขวนขวายแต่ใจมันคิดแล้วไง อนาคตข้างหน้ามันอาจจะเอาจริงๆก็ได้ไงถ้ามันมีโอกาสหยิบฉวยนึกออกไหมแต่แค่อยากได้แต่ไม่ได้ไปเอามาเพราะบางทีมันยังหาโอกาสจังหวะไม่ได้ไงประเด็นน่ะนี่ถ้ารื้อกล้องวงจรปิดกูว่าของในบริษัทนี้น่าจะหมดนะ เพราะมันคิดแล้วไงแต่มันแค่ยังไม่ลงมือทำไงประเด็น อยากได้เฉยๆใช่ไหมอย่าไปอยากสิ มีคนนึงอย่างน้อยเขายังยอมรับตัวเองว่าเขาอยากได้เฉยๆแต่พวกนี้ไม่มีใครยอมรับเลยใครยังซื้อหวยลอตเตอรี่บ้างยกมือขึ้น เนี่ยพวกมึงเนี่ยเรียกว่าโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ชาวบ้าน ไม่ยอมรับตัวเองเห็นไหมคำถามคือซื้อลอตเตอรี่แล้วเงินที่มันจะถูกรางวัลเงินใครเงินเราหรือยัง ยังไม่ใช่เงินเราเลยแต่เป็นอนาคตซึ่งมีโอกาสได้ไหม ยากมากกี่งวดมาแล้วที่ไม่ได้ถูกต้องป่ะนั่นแหละเรียกว่าโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นเขาจึงไปขวนขวายในการซื้อเอามาแล้วคาดหวังรอคอยว่ามันจะได้แต่ได้ไหมไม่ได้เจ๊งบงอย่างเดียวอย่างเงี้ย ล่าสุดเนี่ยเอาอีกแล้วนะงวดที่7อาจารย์เข้าเป้าอีกแล้วนะ วันนั้นไปพูดเรื่องอริยมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญา2ข้อแรก คือเรื่องของปัญญา3ข้อกลางเป็นเรื่องของศีล3ข้อท้ายเป็นเรื่องสมาธิแล้วจะบอกว่า2 3 2เมื่อวานมันได้ออก2 3ไงเมื่อวานคนก็ไปซื้อกันถูกอีกแล้วมันก็มานั่งพูดกับอาจารย์อาจารย์หนูได้จากอาจารย์มา500กูก็ว่าอะไรว่าได้มา500มันไปแทง2ตัวได้มา500 500 บาทมันได้กี่บาทก็ไม่รู้ของมันนะอาจารย์ก็เล่นไม่เป็นนะมันก็ขวนขวายอาจารย์ไม่ได้ใบ้หวยนะบอกก่อนนะไม่ได้ใบ้หวยมันไปตีเลขกันเองอาจารย์ก็พูดเลขไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างเงี้ยมันก็ไปซื้อกันแล้วถูก พูดถึงไหนแล้ววะเนี่ยมาหวยได้ยังไงเนี่ย โลภเพ่งเล็ง โลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นเขา เพราะนั้นอันนี้เรียกว่าอาการโลภด้วยนะเพราะอะไรเวลาเราซื้อหวยอ่ะเวลาช่วงใกล้หวยออกเราจะลุ้นไหม ลุ้นมันอยากได้จะใจจะขาดแล้วเราก็เริ่มจินตนาการแล้วใช่ไหมว่างวดนี้ต้องเป็นของกูรางวัลที่หนึ่งถ้ากูถูกกูจะเริ่มหมดหนี้บ้านหมดหนี้รถกูจะเอาเงินไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้จินตนาการยังจินตนาการทุกงวดคำถามคือมึงไปได้ที่สักที่หนึ่งหรือยัง ยังไม่เคยมีโอกาสในการไปสักที่หนึ่งเลยไม่มีโอกาสเพราะอะไรเพราะมันมัวแต่ปรุงแต่งโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของชาวบ้านแต่ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของตัวเอง นั่นแหละเรียกว่าโลภเพ่งเล็งเลิกซะ ตัวต่อมาทางใจคือเรายังมีความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเบียดเบียนต่อบุคคลอื่นอยู่หรือเปล่ายังมีความอาฆาตไหมอยากจะเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นให้ได้ยากอยู่หรือเปล่ายังโกรธยังเกลียดทำนั่นก็ไม่พอใจนี่ก็ไม่พอใจนั่นก็ไม่พอใจเราไม่พอใจไปหมดเสียทุกเรื่องโกรธเกลียดคนอื่นไปตลอดเวลา ใครพูดอะไรนิดหน่อยก็ไม่โอเค ใครเถียงนิดหน่อยก็ไม่ได้ใครทำอะไรไม่ถูกใจก็หงุดหงิดถ้าเรายังมีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อคนอื่นตลอดเวลาแล้วไม่คิดจะให้อภัยใครเลยไม่คิดจะให้อภัยโกรธเกลียดโกรธเกลียดแค้นฝังหุ่นนะอันนี้เรียกว่าอาฆาตพยาบาทมาดร้ายใครยังมีอากัปกิริยาอาการแบบนี้อยู่ก็แสดงว่าเสียความดีไปหนึ่งอย่าง ตัวสุดท้ายมีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกคำว่าเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกมีความหมายว่าอะไร มีความเห็นผิดเขาบอกว่าหนึ่งแต่เราบอกไม่ใช่มันต้องสอง เขาบอกว่าปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์เนี่ยมันผิดศีลเราบอกไม่ผิดอะทำได้ก็มันกัดเราก่อนแล้วก็ตบอย่างเงี้ยคือเราพยายามหลีกเลี่ยงจากหลักสัจจะความจริงทุกอย่างแล้วเราบอกว่าไอ้ที่เราคิดเนี่ยมันจริงกว่าอันนี้เรียกว่ามีความเห็นผิดจากความจริงของโลกนี่ก็เป็นสันดานของความเลวความชั่วหนึ่งอย่าง10 ข้อกาย3วาจา4ใจอีก3รวมกันเป็น10พอดีเป๊ะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใครทำได้10ข้อเรียกว่าดีบริสุทธิ์บริบูรณ์ใครทำไม่ได้สักข้อเลยเรียกว่าเลวชั่วสุดๆแบบไม่เหลือเลยสักข้อหนึ่ง ดังนั้นสรุปง่ายๆ ใครมั่นใจว่าตัวเองทำได้ดี10ข้อไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเลยพอใจอย่างยิ่งเป็นคนดีอย่างยิ่งใน10ข้อนี้ยกมือขึ้น ไม่มี ที่นี่ไม่มีคนดีบริสุทธิ์ เอาเลวที่สุดบ้าง ใครมั่นใจว่าตัวเองเลวสุดๆแบบไม่เหลือข้อดีเลยตั้งแต่10ข้อแรกข้อหนึ่งจนข้อสุดท้ายกูไม่มีเลยแม้แต่ข้อเดียวยกมือขึ้น เลวทั้งหมดมีป่ะ มีไหม ยกแล้วหนึ่งมีอีกไหม มีใครอีกไหมมีแล้วหนึ่งนะยืนหน่อยไหม โชว์ตัวความชั่วความเลวหน่อยนะ ไหนมีใครอีกใครคิดว่าตัวเองเนี่ยทำไม่ได้เลยสักข้อหนึ่งยกมือขึ้น ติดลบด้วยนะ เอาแค่ไม่ทำไม่ได้พอยังไม่ถึงอย่าถึงขั้นติดลบไปนะ มีไหมมีคนเดียวเหรอ ไม่มีคนอื่นแล้วใช่ไหม คนที่สามารถแสดงความชั่วความเลวของตัวเองได้ วันหนึ่งเขาจะมีโอกาสในการกลับใจกลับตัวเป็นคนดีได้ แต่ถ้าคนที่ดีอยู่แล้วอนุโมทนานะดีอยู่แล้วแต่อีกคนที่ดีไม่จริงดีแตกดีซ่านเนี่ยแต่คิดว่าตัวเองดี ไม่ยอมรับอะไรเลยทำผิดทุกข้อแต่ไม่ยอมรับว่าตัวเองชั่วเลวอันนี้ยังใช้ไม่ได้วันหนึ่งเขาจะไม่มีโอกาสในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองดีขึ้นกว่าเดิมได้เลย พระอาจารย์ฝากตบมือให้กับคนที่ชั่วบริสุทธิ์ขนาดนี้เลยนะ อาจารย์ไม่ได้ตบมือให้กับความชั่วความเลวแต่อาจารย์ตบมือให้กับการยอมรับตามความเป็นจริงว่าเขาชั่ว เขายอมรับได้แค่นั้นเอง เดี๋ยวเอาปฏิทินมาให้เขาเล่มหนึ่งนะ ปฏิทินคนตื่นธรรม Limited Edition นะ เดี๋ยวฝากเอามาให้เล่มหนึ่งเอาคำถามอะไรก็ได้จะได้คำนวณเวลาถูก ใครมีคำถามเกี่ยวกับที่จดกระดาษไว้อะเดี๋ยวส่งขึ้นมา เดี๋ยวค่อยถามแป๊บหนึ่งเอาที่เป็นกระดาษมาก่อนเดี๋ยวจะค่อยตอบทีหลังเดี๋ยวคำถามรอแป๊บหนึ่ง เอากระดาษมาก่อนอาจจะคำนวณถูกไปที่ไหนเดี๋ยวนี้ตอบคำถามกระดาษไม่เคยทันเลยมันเยอะมาก เดี๋ยวระหว่างนี้บรรยายไปต่อไปก็ได้มันจะได้ตรงกับพวกเราเนาะ จะได้ตรงกับพวกเรา แต่เดี๋ยวถามไม่รอเดี๋ยวอาจจะให้ถามไม่รอ เดี๋ยวให้ถามไม่ก่อนก็ได้ โอเคแบ่งไปคนละฝั่งก็ได้นะฝั่งนี้คนถือไมค์คนหนึ่งฝั่งนี้ถือไมค์อ๋อมีโอเคมีแล้ว
ครับถามอีกหนึ่ง
ถามเลยก็ได้ถามเลยก็ได้
ครับคำถามแรกเชิญเลยครับ
ค่ะอยากสอบถามว่ามีสามีอยู่แล้วแต่แอบชอบอาจารย์เบียร์พอจะมีสิทธิ์หรือเปล่า
คำถามเรื่องตอบยากนิดนึงนะครับ
ชอบได้ไม่ผิดนะแต่กูไปเป็นผัวให้มึงไม่ได้แค่นั้นเอง มึงมีผัวมึงอะดีแล้วเหมาะแล้วนะ มีผัวต่อไปดีแล้วอย่ามายุ่งกับกูเลยนะ ชอบได้มันเป็นความชื่นชอบชมเชยในฐานะของครูบาอาจารย์ในฐานะของผู้สอนธรรมะอันนี้เราได้ยินเสียงอาจารย์อยู่ป่ะ โอเคคือตอนนี้หูอาจารย์มันอื้อสองข้างเลยมันได้ยินไม่ชัด เอาตามนั้นเนาะ
อาจารย์คะอยากได้แบบชัดเจนอีกรอบนึงที่ตอบเจ๊คนเนี้ยค่ะ
ทำไมนะ
อยากได้แบบอาจารย์ตอบแบบชัดเจนอีกรอบนึงค่ะ
เดี๋ยวกูจะด่ามึงก่อนเดี๋ยวจะยุยงส่งเสริมให้กูด่าเขาเดี๋ยวกูด่ามึงคนแรกเดี๋ยวก่อนสารแหน่เรื่องชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของมึงเลย นี่สันดานป้าข้างบ้านนะ <laughs> นี่ยุยงให้ชาวบ้านแตกกันนี่กูเพิ่งสอนไปเมื่อกี้แบบนี่เห็นไหม ใครมีคำถามไมค์ก่อนไหมเอาไมค์ก่อนเลย เดี๋ยวไล่ถามกระดาษอันนี้นี่ อ๋อกระดาษไม่เยอะโอเค
ทดสอบ อาจารย์ในผมเท้าความนิดนึงในสมัยพุทธกาลน่ะ มีสำนักสอนธรรมะมีอะไรนะถ้าดาบทต่างๆฤาษีชีไพรมีแบบหลายแนวมากเลยมีแบบอะไรนะความทุกข์อะไรนะทุกกรณีกิยาทั้งหมดอะ มีของและแบบว่าสมมติถ้าผมเป็นคนหนึ่งที่จะหาทางทำผมจะรู้ได้ไงว่า สำนักไหนใช่ไม่ใช่เป็น ที่เป็นทางที่ถูกอะไรเงี้ยยุคนี้คนก็ออกมาสอนธรรมอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ออกมาสอนธรรมอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดแบบผมฟังหลายๆครูบาอาจารย์เลยฟังของอาจารย์เบียร์ด้วยฟังของสำนักนั้นสำนักนี้แล้วถ้ามันมีธรรมะที่มันขัดแย้งกันอ้าวแล้วของใครถูกแล้วเราศรัทธาทั้งคู่เลยมีหลักอะไรไหมครับที่จะแบบว่าจัดได้ว่า ครับประมาณนั้น
หลักมหาประเทศสี่ไง หลักที่พระพุทธเจ้าบอกไว้แล้วในการที่จะตรวจสอบว่าอะไรจริงไม่จริงอะไรใช่ไม่ใช่หลักมหาประเทศสี่ คือเวลาได้ยินได้ฟังอะไรมาก็แล้วแต่ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นไกก็ตามเขาจะกล่าวประกาศว่า ฉันเนี่ยเป็นอาจารย์เธอนะแล้วฉันเนี่ยก็ได้ยินได้ฟังมาจากต่อหน้าพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรง บุคคลนั้นจะเป็นพหูสูตเป็นผู้คล่องแคล่วในหลักธรรมและวินัยเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์พรรษายุการมากแค่ไหนก็ตามแม้เขาจะเอ่ยอ้างว่าได้ยินได้ฟังมาต่อหน้าพระพักตร์พระผู้มีพระเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อเมื่อเธอได้ยินได้ฟังใครพูดแล้วก็ต่อเนี่ยก็แล้วแต่เนี่ยอย่าเพิ่งรับรองว่าสิ่งนั้นถูกต้องแล้วก็อย่าเพิ่งคัดค้านด้วยว่ามันผิดให้รับคำนั้นมาก่อนรับมาแล้วเอาไปทำอะไรเอาไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นก่อนว่าเข้ากันได้อย่างดีหรือเปล่า ถ้าเข้ากันได้อย่างดีในหลักธรรมหมวดอื่นแสดงว่าเขาจำมาถูกต้องแล้วให้ทรงจำคำนี้ไว้แต่ถ้ารับมาแล้วเอาไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นก่อนมันกลับกลายเป็นขัดแย้งกันโดยประการอื่นไม่สามารถเข้ากันได้เลยก็ให้ละทิ้งคำนั้นเสียแสดงว่าเขาจำมาผิดแล้ว ก็ให้เลิกไปบวกกับเมื่อเรานำหลักธรรมนั้นไปปฏิบัติตาม อกุศลเกิด กุศลดับอันนี้ผิดแล้วใช้ไม่ได้ผิดวิธีพระพุทธเจ้าถ้าเอามาทำแล้วกุศลเจริญแล้วอกุศลเสื่อมลงไปแสดงว่าอันนี้ใช้ได้เป็นหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยวิธีการตรวจสอบหลักคำสอนพระพุทธเจ้าง่ายๆคือเอาไปตรวจสอบไปเทียบเคียงก่อนจะเชื่ออะไรเอาไปตรวจสอบดูก่อนว่าถูกต้องตามหลักคำสอนในหมวดอื่นหรือไม่เข้ากันได้หรือเปล่าถ้าเข้าไม่ได้ทิ้งเลยแสดงว่านั่นไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้าดังนั้นสุดท้ายแล้วเราต้องใช้วิธีอะไรเอาตัวเองไปศึกษาถ้าเราไม่ศึกษาฟังอย่างเดียวตรวจสอบแล้วเราจะตรวจสอบไม่ได้เพราะเราไม่มีข้อมูลไม่มีเชิงอรรถเชิงธรรมในจิตใจในหัวสมองของเราเลยสุดท้ายเวลาเราฟังเราก็จะฟังอย่างเดียวเราฟังว่าคนนี้เราศรัทธาคนนี้เราศรัทธาคนนี้เราศรัทธาทีนี้พอเวลาแต่ละคนความเห็นตีกันเราก็จะคิดไม่ได้ว่าอะไรถูกหรือผิดตามหลักคำสอนเพราะเราไม่มีสุตตะคือหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่ในใจเลยเพราะนั้นวิธีการคือเราต้องเข้าใจตามหลักคำสอนให้ได้ก่อนเมื่อเวลาเราฟังจากครูบาอาจารย์คนใดพูดถูกต้องการพูดของครูบาอาจารย์มันจะทำให้เราเข้าใจในสิ่งที่เราจดจำมาได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นเหมือนครูบาอาจารย์ช่วยอธิบายความรู้ที่เรารู้มาก่อนหน้านี้ดังนั้นเราต้องขวนขวายในการศึกษาเล่าเรียนในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าให้มากที่สุดเวลาไปฟังจากใครเวลาเขาพูดถูกหรือพูดผิดเราจะรู้เลยว่าเนี่ยผิดหรือถูกโดยที่ไม่ต้องไปนั่งศรัทธาอย่างเดียวว่าฉันศรัทธาคนนี้คนนี้ต้องพูดถูกเท่านั้นไม่ใช่คนเดียวที่พูดได้ไม่พลาดเลยมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้าที่เหลือมีโอกาสพูดผิดได้หมดเพราะไม่ใช่สัพพัญญูพระองค์เป็นคนเดียวเท่านั้นที่สามารถพูดทุกครั้งและพระองค์สามารถกำหนดสมาธิทุกๆครั้งในการพูดได้ไม่ให้พลาดเลยแม้แต่คำเดียวมีครูคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้คือพระพุทธเจ้าที่เหลือพลาดได้หมดแต่ละวิธีการป้องกันการพลาดที่ดีที่สุดคืออะไรเราต้องมีความรู้มากแล้วเราไปหาครูบาอาจารย์เพื่อ ย้ำเตือนเพื่อขยายความอธิบายเพิ่มเติมตามหลักคำสอนนั้นแล้วไปรู้ยิ่งรู้พร้อมในสิ่งที่เราไม่อยู่ยังไม่รู้พอให้รู้ยิ่งขึ้นไปได้นี่คือหลักเกณฑ์หลักการ ประมาณนี้เนาะ
ครับคำถามถัดไปครับ ถ้ามียกมือได้เลยนะครับ อ่ะเชิญทางนู้นก่อนครับ
ผม ขอถามนะครับผม ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ยกมือเมื่อกี้เป็นคนที่ชั่วที่สุดนะครับก็อยากจะถามว่า
เป็นคนที่อะไรนะ
ชั่วบริสุทธิ์ครับ
เอาอะไรยกมือด้วยเหรอ
ครับผม
เอาจะไม่เห็นอ่ะไหนขออยู่หน้าหน่อย อ๋อเหมาะความชั่วอยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวเอาปฏิทินให้เขาด้วย
คือที่สะสมความชั่วมาตั้งแต่เล็กๆกันนะครับผมก็อยากจะถามอาจารย์ว่า วาระจิตสุดท้ายของผมนะครับก่อนที่ผมจะ ดับลงไปผมอยากจะ reset ความชั่วของผมทั้งหมด ผมควรทำยังไงครับ
ก็แค่ทำดี วิธีการ reset ง่ายที่สุดคือเรารู้ว่าอะไรเป็นเรื่องชั่วเรื่องเลวก็เปลี่ยนมาทำในสิ่งที่ดีซะ อย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยอกุศลกรรมบท10เมื่อกี้เนี่ย ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรานี่เรียกว่ากุศลกรรมบท10อกุศลกรรมบท10คือตรงกันข้ามหมดเลยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามผู้โกหกผู้ยุยงชาวบ้านแต่การคำหยาเพ้อเจ้อโลภเพ่งละเอียดได้ทรัพย์ของคนอื่นมีใจอาฆาตพยาบาทมีความเห็นผิด10อย่างทำหมดเลยนี่เรียกว่าอกุศล วิธีการจะเดินออกจากความเลวความชั่วอันดับแรกคือต้องรู้ก่อนว่าอะไรเรียกว่าชั่วอะไรเรียกว่าดีอาจารย์บอกไปแล้วเมื่อกี้อะไรคือชั่วอะไรคือดีหน้าที่เราคือถ้าเรารู้ว่าไหนชั่วละทิ้งความชั่วก้าวเข้าสู่ความดี เรารู้ว่าการฆ่าสัตว์มันชั่วเดินออกจากการฆ่าสัตว์กลับมารักษาสำรวมระวังไม่ฆ่าสัตว์เรารู้ว่าการลักทรัพย์มันชั่วมันเลวเราละเว้นจากการลักทรัพย์กลับมามีสติสัมปชัญญะสำรวมระวังที่ตัวเองด้วยการไม่ลักทรัพย์จะหาทรัพย์ด้วยฝ่ามือของตนเองเท่านั้นหาเลี้ยงชีวิตด้วยลำแข้งลำปีด้วยขาเขาเรียกอะไรด้วยปลีแข้งของตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีสัมมาอาชีพในการดำรงชีพของตนไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อคนอื่นเนี่ยเราแค่เปลี่ยนตัวเองใหม่อะสำรวมระวังฝืนต่อความรู้สึกอยากของตัวเองแล้วก็เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงซะการเปลี่ยนแปลงไปหาคุณธรรมจริยธรรมช่วงแรกจะยากเพราะเราเคยชินกับความชั่วความเลวมาตลอดสังสารวัฏอันยาวนานมันเคยชินมานานเวลาเราฝืนกลับขึ้นไปทำดีมันจึงเสียเวลาเขาเรียกอะไรมันจึงยากหน่อยมันจึงฝืนหน่อยในการทำดีแล้วเวลาเราทำดีมันจึงทำยากเวลาทำชั่วมันจึงทำได้เพราะอะไรเพราะนิสัยเรามันลาดเอียงเทเอียงไปฝั่งความเลวความชั่วมากกว่าคุณงามความดีนั้นเวลาฝืนโกหก กับโกหกอะไรว่าง่ายกว่ากัน ฝืนโกหกยากกว่าแต่การโกหกง่ายเราจึงโกหกกันจนเกิดความเคยชิน AR AR นี่เรื่องนี้เล็กน้อยก็โกหกกันอย่างเงี้ยเราโกหกง่ายมากเลยแต่เวลาจะฝืนจากการโกหกนะโอ้โหคิดแล้วคิดอีกกูจะโกหกยังไงดีวะหรือว่าไม่โกหกดีกูจะหลบได้ยังไงดีเห็นไหมเราคิดแล้วคิดอีกแต่เวลาเราจะโกหกเราตัดสินใจโกหกได้เลยเดี๋ยวนี้เพื่อเอาตัวรอดเราทำได้เดี๋ยวนี้โดยไม่ต้องคิดเยอะเราคิดแต่ว่าอะไรเราจะโกหกแบบไหนดีเห็นปะแต่เราไม่เคยคิดว่า จะทำยังไงให้เราหลีกเลี่ยงจากการโกหกดีวะจะทำยังไงให้เราจะพูดความจริงไม่ต้องโกหกเรื่องแบบนี้จะไม่ค่อยเกิดขึ้นในสมองเราจะเกิดขึ้นแต่ว่าจะโกหกยังไงดีให้เขาจับไม่ได้แต่เราไม่เคยคิดว่าเราจะหลีกเลี่ยงจากการโกหกครั้งนี้โดยไม่ให้เราพูดผิดจากความจริงจะทำยังไงมันยากเห็นปะโดยมากเราไม่คิดไปในทางนี้นี่แหละสังสารวัฏยาวนานที่เราสะสมแต่เรื่องความเลวความชั่วมานอนในสันดานวันหนึ่งเรากลับจะยืนขึ้นมาเป็นคนดีมันจึงยาก คนดีอ่ะเวลาทำมันทำยาก แต่เวลาทำชั่วทำเลวมันทำง่ายนิดเดียวก็ทำได้แล้ว มันฝืนกันเพราะนั้นวิธีการคือเริ่มต้นในการสำรวจระวังอย่ากลับไปทำอีกถ้ามันผิดอีกล่ะเริ่มต้นในการสำรวจระวังแล้วอย่ากลับไปทำอีกทำแบบเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆจนกว่ามันจะชินเมื่อมันชินอีกหน่อยมันจะมีความละอายชั่วกลัวบาปอีกประการหนึ่งคือมองเห็นโทษภัยของมัน โทษภัยของการที่เราไปทำเลวทำชั่วมันส่งผลไม่ดีกับชีวิตเรายังไงได้บ้าง ถ้าเราเริ่มมองเห็นผลที่ไม่ดีตามมาเราจะไม่กล้าทำในสิ่งนั้นอีกต่อไป เรารู้ว่า เราฉ้อโกงบริษัท แล้ววันหนึ่งโดนจับได้ติดคุกโอกาสหน้าคิดว่าจะอยากทำอีกไหมมันจะเริ่มไม่อยากทำแล้วเพราะอะไรมันรับโทษรับภัยเห็นโทษเห็นภัยว่าการไปติดคุกไม่ใช่เรื่องดีเลยมีความทรมานอย่างร้ายแรง อย่างเงี้ย อาจารย์เนี่ยไปสอนคนในราชทัณฑ์เนี่ยเยอะมากหลายพันคนแล้วที่เข้าไปสอนมาหลายที่ เข้าไปมาอาจารย์เห็นหน้าตาหลายคนเนี่ยสำนึกผิดจริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากจะหวนกลับคนจะปล่อยออกมาเนี่ยเขารอความหวังรอคอยอย่างอาจารย์ไปสอนคนที่กำลังจะปล่อยตัวเนี่ย เขาเนี่ยต้องการกำลังใจมากเพราะเขารู้เลยว่าสังคมจะให้โอกาสเขายากคนที่เคยติดคุกติดตารางโอกาสในคนที่สังคมจะยอมรับให้เขาไปทำงานในบริษัทในองค์กรหรือไปใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่คนจะยอมรับเพราะอะไรมันเคยมีชนักติดหลังคนมันจะเกิดความระหวาดระแวง อาจจะถามว่าเรากล้ามีเพื่อนเป็นฆาตกรไหมล่ะฆาตกรต่อเนื่อง7 ศพอย่างเงี้ย เราคิดว่าเราจะกล้าคบเพื่อนคนแบบนั้นไหมเราก็ไม่กล้าไม่ใช่ว่าเราไม่ให้โอกาสถูกต้องป่ะแต่เพราะเรากลัวว่ามันจะกลับมาทำแบบนั้นอีกแต่คนที่เคยเป็นฆาตกรต่อเนื่อง7 ศพมันก็คิดว่าตัวมันเองเนี่ยกลับตัวกลับใจแล้วไม่คิดจะหวนกลับไปทำเรื่องแบบนี้อีกแล้วมันคนละมุมนึกออกป่ะคนหนึ่งกลัวเพราะว่ามันเคยมีเหตุเกิดขึ้นอีกคนหนึ่งเข้าใจดีแต่ตัวเองก็กลับตัวกลับใจในปัจจุบันแล้วทำไมคนถึงไม่ให้โอกาสฉันจนวันที่สุดแล้วเนี่ยต่างคนต่างเข้ากันไม่ได้สุดท้ายอีคนเคยทำผิดก็กลับไปทำเลวทำชั่วเหมือนเดิมเพราะไม่มีใครให้โอกาสเขา ดังนั้นตัวเราเองอันดับแรกเราจะเดินออกจากความเลวทำชั่วเราต้องเริ่มต้นในการให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นในการทำความดีโอกาสเราต้องเป็นคนสร้างเองไม่มีใครสามารถสร้างเหตุปัจจัยในการทำให้ตัวเองเป็นคนดีได้นอกจากตัวเราเองดังนั้นวิธีการคือเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองซะมองเห็นโทษภัยเยอะๆว่าเมื่อเราทำแบบนี้ผลที่ได้จะเป็นยังไงแล้วเราจะมีอุบายเป็นเครื่องออกจากการทำผิดนั้น ประมาณนี้เนาะ
มีทางลัดให้ไหมครับ
ฮะ
มีทางลัดให้ไหมครับ อย่างเช่น
ทางอะไรนะ
มีทางลัดใช่ไหมครับ
ทางลัด
ใช่ครับ
ทำไมนะ
ทางลัดนะครับโดยที่ไม่ต้องปฏิบัติมากขนาดนี้นะครับ
อ๋อ
มันรู้สึกเสียเวลาครับ
อ๋อเสียเวลาตายซะ
ครับ
มึงตายซะเถอะง่ายลัดสุดเลยลัดสั้นไว
อย่างท่านอนาถบิณฑกะเศรษฐีครับ ท่านกำหนดวาระจิตสุดท้าย ก่อนที่ท่านจะมรณะนะครับ ทำไมท่านถึงไปได้แบบลัดๆ
มึงอย่าลืมเขาเป็นโสดาบันก่อนนะ เขาไม่ใช่เขาไปเป็นอรหันต์ตอนตายนะเขาเป็นโสดาบันแล้วเราเป็นโสดาบันหรือยังเรายังไม่เป็นโสดาบันเลยทุกวันนี้เป็นโสดาดันอยู่เลย มึงยังดันทุลังไม่เลิกเลยจะเอาอะไรมาเอาลัดสั้นเร็วมันไม่มีวิธีลัดสั้นเร็วนั่นคืออินทรีย์บารมีของเขา อนาถกิริกาเศรษฐีเป็นคนดีไม่ได้เป็นคนชั่วแบบมึงนะ มึงต้องไม่ลืมเงื่อนไขนะมันมีเงื่อนไขเล็กๆอยู่ เขาเนี่ยเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมเขาจึงได้ความเป็นโสดาบันก่อนตายแต่จุดท้ายก่อนตายเนี่ยเขาระลึกถึงบทธรรมได้ก่อนตายเขาจึงบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ หรือกูจำผิดวะเนี่ย ช่วงนี้กูระแวงไปหมดเดี๋ยวกูสอนอะไรผิดก็ไอ้พลาดคนก็จ้องจับผิดจังอะนะ บางทีกูก็ต้องลืมบ้างนะ ใช่ป่าวะ ต้องถามว่าแล้วกูชักไม่แน่ใจแล้วกูหวาดระแวงไปหมดเดี๋ยวทนายก็มาฟ้องกูอีก นำข้อมูลไปเทคเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์กูจำผิดไม่ได้เลยหรือไงแหมมึงอย่าถึงข่าวมึงบ้างนะ ฮะ ใครถามวะ อ๋อก็ไม่ต้องสู้อะไรกับเขาหรอกปล่อยไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวเขาก็สู้ตัวเขาเองเดี๋ยวเขาก็ล้มไปเองแหละ
โอเคครับ เดี๋ยวคำถามต่อไปตรงนี้ก่อนครับอาจารย์
ขออนุญาตครับอาจารย์มีอยู่สองคำถามครับคำถามแรกถ้าเราเจอหัวหน้างานนะครับ ที่ ไม่มีเหตุผลนะครับ แล้วมา ว่าเราด่าเราทุกวันอย่างเงี้ย เราต้องวางตัวยังไงครับ
คำถามเสี่ยงตายมากเลยนะ แล้วถ้ากูตอบเนี่ยถ้ากูตอบก็เสี่ยงตีนเหมือนกันนะเนี่ยตอนเนี้ย เสี่ยงตายกับเสี่ยงตีนสองอย่างตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรครับ อยากฟังการวางตัวของอาจารย์ครับต้องทำยังไงครับ
อันนี้เป็นเหตุการณ์สมมุติใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อสมมุติ
คิดว่าคงเจอกับหลายคนนะครับ ก็สมมุติครับ
เจอกับหลายคนแต่สมมุติ แบบใดถึงเจอได้หลายคนนะ
สมมุติแบบกลุ่มครับอาจารย์
สมมุติแบบคำถามนะครับ
คำถามว่าโกรธเหรอเจ้านายด่าเรา
ทุกคนนะครับอาจารย์ ถ้าเราว่ามาทำงานนะครับ โดนด่าโดยไม่มีเหตุผลแล้วมา ด่าทุกวันทุกวันเนี่ย
ไม่มีเหตุผลในการด่า คือเจอหน้าก็ด่าเลยอย่างนี้เหรอ
อยู่ดีก็มาใส่เลยอย่างเงี้ย ต้องวางตัวยังไง
อันนี้เรื่องจริง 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 เลยไม่ต้องไปนึกทำไมมึงเจ้านายมึงด่ากูอีกแล้วหน้าอีกแล้วไม่มีเหตุไม่ผลด่ากูอีกแล้วอย่าให้ถึงวันกูบ้างนะถ้าเราคิดแบบนี้เราจะโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเขาเดี๋ยววันหนึ่งมันจะเกิดการสวนกัน วิธีการคืออะไรเจริญเมตตาในใจคิดในใจหัวหน้าน่าสงสารจังเลยเนาะ เราจะต้องมีความเมตตาสงสารต่อเขาขอให้เขามีความสุขเนาะขอให้สุขภาพจิตเขาจะแข็งแรงกว่าที่เป็นอยู่เจริญเมตตาในใจแบบนี้เผื่อเขาเราจะได้ไม่โกรธเพราะอะไรเขากำลังป่วยหรือเขากำลังมีความผิดปกติอาการทางจิตทางใจของเขาอาจจะไม่มีความแข็งแรงหรือไม่มีความเข้มแข็งเราก็เจริญเมตตาเผื่อเขาความโกรธความเกลียดก็จะเกิดขึ้นในใจไม่ได้ก็ละทิ้งอารมณ์เสียมีสติอยู่กับปัจจุบันในขณะนั้นแล้วกลับมาสำรวจระวังที่ตัวเราเองถ้าไปทะเลาะกันเราอย่าลืมว่าเขาเป็นหัวหน้าคนที่เสียจะเป็นเราเพราะฉะนั้นวิธีการคือสงบเสงี่ยมเจียมตัวที่ตัวเองไว้ไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับสิ่งใดมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวมองว่าเป็นเรื่องดีมองเขาว่าเขาเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์แก่เรา พระเจ้าบอกว่าเวลามีคนด่าเราชี้โทษแก่เราเนี่ยมองคนนั้นเนี่ยเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์ว่าเขานั่นแหละกำลังสร้างประโยชน์ให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมมองแบบนี้ดิแต่ในมุมกลับกันเรากลับมองไปในเรื่องไม่ดีตลอดเวลาเลยไอ้คนที่มันเกลียดอะไรเราทำไมมันเพ้อเจ้อทำไมมันด่าแต่เราไม่มีเหตุไม่มีผลก็ด่าถ้าเรามัวแต่มองมุมเนี้ยมันก็จะเกิดปัญหาที่ว่าสุดท้ายแล้วความทุกข์ก็จะมาตกอยู่กับเราเพราะฉะนั้นวิธีการคือสลัดความทุกข์เนี่ยออกไปซะคิดแต่ในมุมดีอย่าคิดในมุมไม่ดีถ้าคิดมุมดีมันจะมีแต่ดีท่าเดียวถ้าคิดแต่มุมเลวมันก็จะมีแต่เลวท่าเดียว ธาตุย่อมเข้ากันได้ดีโดยความเป็นธาตุความหมายคือ ในใจเราคิดแต่เรื่องดีๆคนดีๆจะเข้าหา